นิยายสั้นเรื่อง รักแรกวันวาเลนไทน์ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนานาค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อกรณ์ครับ อ่า ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณกรณ์ เช่นเดียวกันครับ ไม่ทราบว่าคุณนานาทานข้าวหรือยังครับ ยังค่ะ พอดีดิฉันเพิ่งทำธุระเสร็จ ก็เลยมาพบคุณนี่แหละค่ะ งั้นผมขอชวนคุณไปรับประทานอาหารกับผมได้ไหมครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ให้เกียรติผมไปทานมื้อเย็นกับผมในวันนี้ ยินดีค่ะ งั้นผมไปรับที่บ้านนะครับ ได้ค่ะ งั้นเราเจอกันเย็นนี้นะคะ ครับ นานาเป็นหญิงสาวหน้าตาสวย มีเสน่ห์ ยิ้มหวาน พูดจาไพเราะ เธอเป็นหญิงสาวที่สวยที่สุด และเธอก็ได้เดินทางมาทำงานที่กรุงเทพ เธอได้มาพบรักกับคุณกรณ์ ซึ่งเป็นชายหนุ่มที่หล่อ มีหน้าที่การงานที่ดี และคุณกรณ์คนนี้ก็เป็นรักแรกของนานา ซึ่งนานาไม่เคยมีแฟนมาก่อน นานาปลื้มคุณกรณ์มาก แต่กว่าที่จะได้มารู้จักกับคุณกรณ์ นานาก็ฝ่าฟันอุปสรรคมากมายเลยทีเดียว คือคุณกรณ์เขาจะมีสาวเยอะมาก มีผู้หญิงมาติดพันเขาเยอะ ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้สนใจผู้หญิงเหล่านั้นเลย แต่ผู้หญิงเหล่านั้นก้างขวางคอ คอยขัดขวางนานาทุกอย่าง จนนานาเริ่มท้อใจ แต่ว่าวาสนาบุพเพสันนิวาสทำให้นานากับคุณกรณ์ได้มาพบกันในคืนนี้ ส่วนด้านของคุณกรณ์เป็นชายหนุ่ม รูปร่างดี หน้าตาหล่อ มีเสน่ห์ ผิวเข้มนิดๆ มาดแมนแสนอบอุ่น ซึ่งตรงสเปคกับหญิงหลายคน คุณกรณ์ก็แอบชอบนานามาอยู่สักพัก แต่คุณกรณ์ไม่กล้าแสดงออก จนวันนี้ทั้งสองคนได้พูดคุยกัน ก็ถูกอกถูกใจกันเป็นอย่างมาก แต่แต่คุณกรณ์ก็เลยต้องชวนนานามาดินเนอร์กันในคืนนี้ เวลาผ่านไป ห้าชั่วโมง หลังจากที่นานาเลิกงาน นานาก็อาบน้ำแต่งตัวใส่ชุด ราตรีสีชมพู เธอใส่ออกมาแล้วเธอดูสวยงามมาก อืม ฉันใส่ชุดนี้แล้ว คุณกรณ์เขาจะชอบไหมนะ แต่เอ๊ะ เราเพิ่งรู้จักกับคุณกรณ์นี่นะ เอ้ยอย่าเราไม่ไม่เราไม่แสดงอาการ เราจะไม่แสดงอาการว่าเราชอบเขา มันเป็นอะไรที่น่าเกลียดมากเลยอะ ถ้าเราจะแสดงอาการออกว่าชอบเขาก่อน ไม่ เราต้องตีเนียนไว้ก่อน เราต้องทำฟอร์มไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เฮ้ยแล้ววันนี้เราจะใส่น้ำหอมกลิ่นอะไรดี อืมกลิ่นนี้ละกัน กุหลาบหอมดี ไม่นานคุณกรณ์ก็ขับรถมาหน้าบ้านนานา อุ๊ย เสียงรถคุณกรณ์มาแล้วแน่ๆเลย ตายแล้ว ฉันยังแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยนี่ อืม ฉันต้องรีบแต่งตัวแล้วแหละ เดี๋ยวคุณกรณ์รอนาน ฝ่ายด้านของคุณกรณ์ ก็นั่งรอในรถหน้าบ้าน ซึ่งคุณกรณ์ก็เกรงใจมากที่จะบีบแตร เขาก็เลยไม่บีบแตร เพราะกลัวว่าจะเป็นการเร่งคุณนานาจนเกินไป ไม่นานสักพักนานาก็เดินออกมาที่หน้าประตู คุณกรณ์ก็ลดกระจกลงแล้วก็เรียกนานาว่า คุณนานาครับ เอ่อ โอเคไหมครับ เอ่อ ค่ะ คุณกรณ์ คุณกรณ์ไม่เข้าบ้านก่อนเหรอคะ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ผมเกรงใจ มัน เอาไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวผมจะมาทานมื้อเย็นที่บ้านคุณนานาได้ไหมครับ เอ่อ ก็ได้ค่ะ งั้นเราไปกันเลยไหมคะ ครับ เชิญครับ ทั้งสองคนก็ได้นั่งรถไปด้วยกัน ไปที่ร้านอาหารหรูในโรงแรม โรงแรมหนึ่ง ซึ่งเป็นโรงแรมติดหนึ่งในห้าของกรุงเทพ ทั้งสองคนได้เข้าไปสั่งอาหารดินเนอร์บนดาดฟ้าของโรงแรม ซึ่งเป็นที่โรแมนติกมาก เออคุณนานาครับ ไม่ทราบว่าคุณนานา จะทานอะไรดีครับ เอ่ นานาก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ พอดีนานาไม่ค่อยถนัดเอ่อ อาหารที่โรงแรมสักเท่าไหร่นะคะ อืมงั้นผมสั่งให้แล้วกันนะครับ ก็ได้ค่ะ หลังจากที่คุณกรณ์สั่งอาหารมาเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองคนก็รับประทานอาหารไป อมยิ้มไป ต่างคนต่างเขินกันไปมา ไม่กล้าพูดอะไรมาก เพราะกลัวจะเผยความในใจที่มีต่อกัน อืม อร่อยไหมครับ ก็ อร่อยค่ะ คือ เออ แล้วคุณกรณ์ล่ะคะ อร่อยไหมคะ <laughs> ผมอะ ปกติผมก็ทานอาหารก็ อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างนะครับ แต่วันนี้ผมรู้สึก เออ ทานอาหารอร่อยเป็นพิเศษครับ ฝ่ายนานา ก็ยิ้มม้วนอายด้วยความเขินกับคำตอบที่คุณกรณ์ตอบมา อืม คุณกรณ์ก็ว่าไป เอ่อ ว่าแต่ คุณกรณ์คะ มันดึกมากแล้ว นะคะ พอดีพรุ่งนี้นานาต้องไปทำงานแต่เช้าเลยนะคะ อ๋ออ๋อครับครับ งั้นเรากลับกันเลยไหมครับ อืม ก็ดีค่ะ น้องๆ เช็คบิลครับ หลังจากที่สองคนได้รับประทานอาหารเสร็จ คุณกรณ์ ก็ได้ไปส่งนานาที่บ้าน ในระหว่างนั่งรถไป คุณกรณ์ก็เปิดเพลง เพลงรักไปตามทาง ซึ่งนานาก็อายม้วนอยู่ หน้านานาก็แดง เหมือนลูกตำลึง ซึ่งนานาก็รู้สึก รู้สึกอายแล้วก็รู้สึกใจเต้น เพราะว่าด้วยว่านานาก็ชอบคุณกรณ์อยู่แล้ว ยิ่งมาเจอสถานการณ์แบบนี้ นานาก็เขินเข้าไปใหญ่ นานาไม่พูดอะไรตลอดทางจนไปถึงบ้าน ถึงแล้วครับคุณนานา ขอบคุณมากค่ะคุณกรณ์ เออ งั้นเราไว้ค่อยคุยกันนะคะ ครับ ฝันดีนะครับ ค่ะ เช่นกันนะคะคุณกรณ์ หลังจากที่นานาขึ้นมาที่บ้าน นานา ก็ล้มตัวลงที่นอน และก็ลำพึงลำพัน ตายแล้ว ฉันจะทำยังไง ฉันรู้สึกตื่นเต้น ฉันรู้สึก เฮ้ย ใจมันสั่นน่ะ เราชอบเขาขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ทำยังไงดี โอ้ ทำยังไงดีเนี่ย ว้ายแย่จังเลย ทำยังไงดีต่อไปเราจะเจอเขาแล้วเขาจะเราจะทำยังไงเราจะทำหน้ายังไงดีเรารู้สึกเขินรู้สึกอายยังไงบอกไม่ถูกโอ๊ยตายแล้ว ส่วนด้านของคุณกรณ์ขับรถไปก็อมยิ้มไปจนถึงบ้าน เฮ้ยวันนี้ผมรู้สึกมีความสุขที่สุดเลยอ่ะ เขาจะรู้ไหมนะว่าผมเนี่ยแอบชอบเขาอยู่ เฮ้ย ยังไงผม ต้องบอกเขาให้ได้ว่าผมชอบเขา แต่จังหวะมันไม่ได้สักทีนี่นา ทำไงเนี่ย โอ้ยคิดออกแล้ว พรุ่งนี้มันวาเลนไทน์นี่นะ งั้นเราต้องนัดคุณนานาแล้วล่ะ เออใช่แล้วเราจะนัดคุณนานาไปเที่ยว โอ้ แล้วเราก็จะเซอร์ไพรส์เธอ ว่าแล้วว่าแล้วเราโทรชวนคุณนานาดีกว่า อุ๊ย โทรศัพท์ คุณกรณ์ อุ๊ยทำไงดีฉันตื่นเต้น เอ้ย เอานะ เป็นไงเป็นกัน อ่าสวัสดีค่ะคุณกรณ์ มีอะไรอีกหรือเปล่าคะ เออผม ผม ผมเออ ว่าว่าไงคะคุณกรณ์มีอะไรหรือเปล่าคะ คุณนานาครับ คือ ผมจะชวนคุณนานาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ เออเออ เออ อืมเหรอคะ อืม ไปไหมครับคือพอดีผม พอดีผมมีอ่าบ้านพักอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่นั่นเป็น ทะเลสวยวิวสวยมากเลยนะครับ แล้วผมอยากจะชวนคุณนานาไปเที่ยวสักครั้งนะครับ ได้ไหมครับคุณนานาหรือว่าคุณนานามีนัดแล้วครับ อ๋อไม่ค่ะไม่ยังยังยังไม่มีนัดค่ะคุณกรณ์เออ เออแต่แต่ฉันเกรงใจนะคะคุณกรณ์ ไม่ต้องเกรงใจเลยนะครับเออคือผมผมอยากให้คุณนานาไปกับผมจริงนะครับ นะครับไปกับผมได้ไหมครับ อืม ก็ได้ค่ะงั้นพรุ่งนี้ อ่าเจอกันนะคะ ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปรับแต่เช้าเลยนะครับ <laughs> ค่ะ งั้นแค่นี้นะคะคุณกรณ์ฝันดีค่ะ ฝันดีเช่นกันครับสวัสดีครับ โอ้ยตายแล้ว เฮ้ย ทำไงดี ใจหนึ่งเนี่ยเราก็ไม่กล้าไปแต่ใจหนึ่งเราก็อยากไปกับเขา อืมยังไงยังไงก็ต้องไปเราจะได้รู้กันสักทีว่าว่าคุณกรณ์คิดยังไงกับเรา แต่เอ๊ะเขาจะชวนเราไป ทำไมนะพรุ่งนี้วันวาเลนไทน์นี่นา หรือว่า ฮะ หรือว่าไม่นะโอ้ยถ้าเป็นโอ้ยฉันจะทำยังไงถ้าเขาบอกรักฉันบ้าเหรอเราก็รู้จักกันจะบอกรักกันได้เร็วขนาดนั้นได้ยังไงอะ โอ้ยนะฉันจะนอนหลับไหมนะคืนนี้ โอ้ กว่ากว่าที่จะ พูดได้เอาซะแย่เชียวว้าวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราต้องไปรับเขาแต่เช้านี่นะ ต้องรีบนอนแล้วแหละ อืมแต่เราจะเตรียมอะไรเซอร์ไพรส์เขาดีนะ อืม โอเคเดี๋ยวเราโทรสั่งดอกไม้ดีกว่า อืมพอถึงวันนั้นเราต้อง เออใช่แล้วใช่แล้วโอ้ย ผมก็ไม่เคยทำอย่างนี้ซะด้วยสินี่โอ้ยทำไงดีเราเราไม่เคยเซอร์ไพรส์ผู้หญิงคนไหนเลยอะ มีแต่ผู้หญิงมาเซอร์ไพรส์ผมโอ้ยผมปวดหัวไม่เอาละผมอาบน้ำนอนดีกว่า ทั้งสองคนก็ได้ตกลงกันว่าจะไปเที่ยว ทั้งสองคนนอนกลิ้งไปกลิ้งมากระสับกระส่ายนอนไม่หลับ เพราะเพราะตื่นเต้นที่พรุ่งนี้เขาทั้งสองคนจะได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดและได้พักแรมค้างคืนด้วยกัน เช้าของวันรุ่งขึ้น คุณกรณ์ก็ได้ขับรถไปรับนานาที่บ้าน นานาหญิงสาวสวยแต่งตัวลงมาสวยสะพรั่งเมื่อเห็นนานาใจคุณกรณ์ก็เต้นแรงผิดจังหวะ โอ้ย ทำไมวันนี้ เราดูตื่นเต้นหนักกว่าทุกวันเนี่ยได้แล้วเราต้องไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สติสติมาสติมา สวัสดีครับคุณนานา คุณกรณ์สวัสดีค่ะ ไปกันเลยไหมครับคุณนานา ค่ะค่ะ ไปกันค่ะคุณกรณ์ ทั้งสองคนก็ได้เดินทางไปที่บ้านพักต่างอากาศของคุณกรณ์ซึ่งคุณกรณ์ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วทั้งเรื่องของเซอร์ไพรส์เรื่องของสถานที่ ที่จะเตรียมไว้อย่างโรแมนติกในวันวาเลนไทน์ อ่ะคุณกรณ์คะ คือขออนุญาตถามนะคะ คือ เอ่อ คุณกรณ์วันนี้ ทำไมคุณกรณ์ถึง ชวนนานามาล่ะคะ เออ คือ เออ คือ ผม ผม เออ แย่แล้วเรา ทำไงดี อืมเราจะตอบว่าไงดีนะ เอ้ย คุณกรณ์ลำพึงลำพันกับตัวเอง ด้วยความตื่นเต้นว่าจะแก้ต่างยังไงดี ที่หญิงสาวถามมาแบบนี้ คุณกรณ์ก็ไม่รู้จะตอบยังไง ก็เลย ตอบไปตามความจริงว่า คืออย่างนี้ครับคุณนานา คือผม อยากรู้จักกับคุณนานามากกว่านี้นะครับ ก็เลยชวนคุณนานา มาเที่ยวบ้านต่างจังหวัดกับผมนะครับ เออ อุ๊ย แย่จัง เราดูเหมือนคนใจง่ายไปเลยนะเนี่ย คุณกรณ์ชวนมา เราก็มา อืม ฉันรู้สึก แย่จัง โอ้ไม่ไม่นะครับ ไม่ไม่ ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ เอ่อ คุณนานาไม่ต้องกังวลนะครับ ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นกับคุณนานานะครับ อ๋อ ค่ะ ค่อยโล่งใจหน่อย ถึงแล้วครับคุณนานา นี่ไงครับ บ้านต่างจังหวัดของผม ว้าว สวยจังเลยค่ะคุณกรณ์ บรรยากาศดีมากๆเลย งั้นนานาขอ ไปเดินเล่นก่อนได้ไหมคะ นานายังไม่อยากเข้าบ้านนะคะ ครับได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมเอากระเป๋าไปเก็บ แล้วผมตามไปนะครับ ค่ะ หลังจากที่คุณกรณ์ได้ให้คนรับใช้เอากระเป๋าไปเก็บให้เรียบร้อย บ้านหลังนี้จะมีห้องนอนอยู่สามห้องนอน มีอยู่สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว และก็หนึ่งห้องรับแขก และบนดาดฟ้าจะเป็นระเบียงไว้ดูดาวตอนกลางคืน เป็นระเบียงบนดาดฟ้าบรรยากาศดีมาก ที่บ้านของคุณกรณ์ต่างจังหวัดจะมีสระว่ายน้ำไว้สำหรับออกกำลังกายว่ายน้ำแล้วก็พักผ่อน ส่วนหน้าบ้านก็จะเป็นทะเลทราย หาดทรายสีขาว บรรยากาศดีมาก มีคลื่นซัดมาเบาๆ หลังจากที่คุณกรณ์สั่งงานให้คนรับใช้เรียบร้อยแล้ว คุณกรณ์ก็เดินไปหานานา คุณนานาครับ อุ๊ย โอ๊ยคุณกรณ์ ฉันตกใจหมดเลยค่ะ อ๋อ ผม ผมขอโทษครับ พอดีผมลืมไปครับ ผมตะโกนดังไป ผมขอโทษด้วยนะครับ ค่ะ คุณกรณ์ว่าไงคะ เออ คือเย็นนี้ เอ่อผมได้สั่งอาหารไว้พร้อมกับการดินเนอร์คืนนี้แล้วนะครับ ดินเนอร์ ค่ะค่ะเออ ว่าแต่ว่าคุณนานา โอเคไหมครับ หมายหมายถึงอะไรคะโอเค ก็บรรยากาศโดยรวมนะครับโอเคไหมครับคุณนานาชอบไหมครับ ชอบมากเลยค่ะคุณกรณ์ฉันก็ไม่เคยมาสถานที่แบบนี้สักเท่าไหร่นานๆมาทีก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณกรณ์ที่ชวนฉันมา อ๋อยินดีครับ ค่ำคืนของวันวาเลนไทน์ก็มาถึง สิ่งที่คุณกรณ์ได้คาดหวังและตั้งใจไว้ คือ จะขอคบกับคุณนานาเป็นทางการ ในค่ำคืนนี้ไม่รู้ว่า คุณนานาจะตอบตกลงคุณกรณ์หรือไม่ ทั้งสองคนก็ได้อาบน้ำแต่งตัวสวยหล่อ เพื่อจะมาดินเนอร์ในค่ำคืนของวันวาเลนไทน์ ซึ่งวันวาเลนไทน์ครั้งนี้เป็นวันวาเลนไทน์ที่แสนพิเศษสำหรับทั้งสองคน เพราะทั้งสองคนยังไม่เคยมีแฟนมาก่อน เป็นรักแรกของทั้งสองคนเลยก็ว่าได้ เชิญนั่งครับคุณนานา ขอบคุณมากค่ะคุณกรณ์ บรรยากาศดีมากเลย ฉันรู้สึก ฉันรู้สึกตื่นเต้นนะคะคุณกรณ์ อ่า อ๋อทำตัวตามสบายได้นะครับ อ่าผมเตรียมไว้สำหรับคุณอยู่แล้วครับ ขอบคุณมากค่ะ คุณนานาครับฮะอะ คะว่าไงคะ ผม ผมมีเรื่องจะบอกคุณนานาครับ เอ่อค่ะ เรื่องอะไรคะ คือผม ผมคิดมาสักพักแล้วนะครับ ว่าผมอะจะบอกคุณนานา แต่ผมไม่กล้าบอกสักที กลัวว่า ผม จะเจอกับคำตอบ ที่ผมไม่อยากไม่อยากได้ยินนะครับ เออ คุณกรณ์มีอะไรก็พูดเลยค่ะ ดิฉันพร้อมจะรับฟังค่ะ แล้วก็พร้อม ที่จะตอบคุณ เท่าที่ดิฉันจะตอบได้นะคะคุณกรณ์ คือผม เออ ผม ผม ผมชอบคุณนะครับคุณนานา คุณกร ผมชอบคุณจริงๆนะครับคุณนานา ผมชอบคุณมาสักพักแล้วครับแต่ผมไม่มีจังหวะไม่มีโอกาสที่จะคุยกับคุณวันนี้ผมก็เลยชวนคุณมาเพื่อจะบอกคุณในวันนี้ว่าผมชอบคุณคุณนา ลองมาคบกับผม ดูก่อนไหมครับ ถ้าเกิดว่า คุณนานา จะกรุณา เอ่อคือ หรือว่าคุณนานามีแฟนแล้วครับอ๋อเปล่าเปล่าเปล่าค่ะ คือฉันฉันฉันยังไม่มีแฟนแต่ว่าเออ มันมันจะเร็วไปไหมคะ คือ ฉัน ฉันกลัวว่า คุณจะผิดหวังถ้าคุณคบกับดิฉันเป็นแฟนแล้วนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งรู้จักกัน นะคะ ผมมองคนไม่ผิดครับนานา ให้โอกาสผมได้พิสูจน์ว่า ผม จะดูแลคุณปกป้องคุณและทำให้คุณมีความสุขที่สุดนะครับ ให้โอกาสผมได้พิสูจน์ได้ไหมครับ นะครับคุณนานา ตายแล้วสิ เขาลุกเราแบบนี้ แล้วเราทำไงดี เราอยากตอบตกลงตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาขอ แต่เรา จะจะด่วนตกลงไม่ได้ มันดูไม่งามเอาไงดีนะ อืมแต่ถ้าเราไม่ตกลง เราก็ไม่เราก็กลัวเขาจะเสียใจ เราไม่อยากเราไม่อยากให้เขารู้สึกแย่แล้วก็เสียใจ เอาไงดี อืม <sighs> ก็ได้ค่ะ โอ้ว้าวผมดีใจมากเลยนะครับคุณนานา สักพัก คนรับใช้ก็ถือดอกไม้ช่อเบลอพร้อมกับ สร้อยคอ หนึ่งเส้นเป็นสร้อยคอเป็นสร้อยคอประดับด้วยพลอย สีชมพูสวยงามมาก ซึ่ง อยู่ในกล่องที่สวยงาม คนรับใช้ของคุณกรณ์ได้ถือมาให้คุณกรณ์เลย มอบให้คุณนานา คุณนานาครับผมมีของจะให้คุณครับ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับ นี่เป็นของเล็กๆน้อยๆจากผม กรุณารับไปด้วยนะครับ แทนความหมายแทนความห่วงใยผม นะครับ คุณนานารับไว้นะครับ คุณกรณ์คะ คือมันมากไปนะคะ คุณกรณ์ ดิฉันเกรงใจ ไม่มากไปหรอกครับ ผมอยากให้คุณจริงๆนะครับ คุณเก็บไว้นะครับ ถ้าคุณไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ผมอยากให้คุณเก็บไว้ อ่า ก็ได้ค่ะ งั้นผมขอใส่ให้คุณได้ไหมครับ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณกรณ์ นานาใจเต้นแรงเมื่อคุณกรณ์ใส่สร้อยคอให้ ซึ่งเป็นสร้อยคอที่สวยมากที่นานาได้ใส่มา เพราะปกติแล้วนานาไม่เคยใส่สร้อยคอเลย นานาตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก เพราะว่านานาก็ไม่เคยได้รับดอกไม้ช่อใหญ่ขนาดนี้มาก่อน เพราะว่านานาไม่เคยมีแฟนไม่มีใครมาเซอร์ไพรส์นานาแบบนี้ นานาตื่นเต้น รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกเหมือนตัวเอง พองลอยขึ้นไปบนอากาศ นานามีความสุขมาก ขอบคุณมากค่ะคุณกรณ์ เอ่อ ยินดีครับ ผมดีใจมากเลยรู้ไหมครับ ที่คุณไม่ปฏิเสธผม <laughs> ค่ะ และแล้วทั้งสองคนก็ได้เป็นแฟนกัน คบหากัน และก็มีความสุข ทั้งสองคนติดต่อกันตลอดทั้งสองคนแสดงความรักซึ่งกันและกัน ห่วงหาอาทรกัน และมันเป็นรักแรกในวันวาเลนไทน์ ซึ่งทั้งสองคนได้สร้างความรักครั้งแรกได้อย่างหวานซึ้ง ทั้งสองคนเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมาก ความรักของทั้งสองคนนี้สวยงามอย่างนี้ เพราะว่าทั้งสองคนมีใจที่บริสุทธิ์ต่อกัน รักกันด้วยความจริงใจ ความรักของทั้งสองคนเป็นความรักที่สวยงาม วันวาเลนไทน์ปีนี้ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขกับวันวาเลนไทน์ ขอให้ทุกท่านพบกับรักที่แท้จริง พบกับคนที่รักจริงๆ พบกับความสุขที่แท้จริง ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันวาเลนไทน์นะคะ แฮปปี้วันวาเลนไทน์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับนิยายสั้นเรื่องนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าท่านผู้ฟังคงจะถูกใจ ยังไงแล้วฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผู้เขียนและผู้อ่านด้วยนะคะ และก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ แต่งเรื่องโดยคำนาง อ่านโดยคำนาง ขอบคุณท่านผู้ฟังที่เคารพนะคะ จะเจอกันใหม่ในนิยายสั้นเรื่องต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันวาเลนไทน์ค่ะ สวัสดีค่ะ